สวัสดีครับพี่
ครับผม
ทำอะไรอยู่ครับ
เกียร์ฟอร์ดครับ
หรือเกียร์ฟอร์ดครับ
โอ้
เกียร์ฟอร์ดเกียร์ฟอร์ด
อันนี้กี่คันเนี่ย
คันเดียว
อันเดียว
คันเดียว
ครับ
ว้า
ชุดเกียร์
ชุดเกียร์
ครับ
ไอ้ใช่มันไอ้ที่ว่าอยู่หน้าร้านหรือเปล่า
ใช่ครับ
อ๋อแสดงว่าวางแล้ว
อืม
เริ่มทยอยรื้อกันแล้วเนาะ
ต้องทยอยรื้อแล้ว แต่เรื่องประกอบไม่ต้องพูดถึง
ประกอบคืนได้ไหม
ไป นะครับ
ประกอบคืนได้เหมือนเดิมไหม
ที่จะไม่เหมือนเดิม
ตัวไม่เหมือนเดิม
เออประกอบได้กลัวไม่เหมือนเดิม
เป็นบาป
อันนี้จะรื้อเป็นแบบแยกชิ้นส่วนไว้เนาะ
ครับแยกไป
แยกเกียร์ไว้เป็นอะไร
จัดเรียงให้เป็นระเบียบ
ครับ
ใครอยากได้ตัวไหนก็มาเลือกเอาเลย
ใช่
โอ้อย่างนี้ดีครับ เอาชุดเกียร์ฟอร์ดนะครับรถไถฟอร์ด นี่เขารื้อแล้ว เอาไว้อย่างนี้ก็ขายไม่ออกสักทีเนาะมีใครเหมา รื้อเลยครับ
นี่เป็นอะไร
นี่นะพวกเฟืองพวกอะไร เป็นชิ้นๆอย่างนี้โอ้โห อยากได้ชิ้นไหนครับมาดูเลยนะครับ เอาชุดอันนี้ของฟอร์ดนะครับรถไถฟอร์ด รื้อแล้วครับ ดู เบิ่มเลย ไปไปต่อครับดูข้างหลังต่อ คันนี้รถยก ชุดยกหายแล้วครับ สวัสดีครับพี่
ครับ
ทำอะไรครับ
ไอ้นี่จะเปลี่ยนปั๊มครับ
เปลี่ยนปั๊ม
ครับผม
ปั๊มอะไรอ่ะ
ปั๊มมันไอ้ไม่ไม่มันไม่ดูดน้ำมัน
ปั๊มน้ำมันปั๊มดีเซลงี้เหรออ๋อ
ครับปั๊มปั๊มดีเซล
คันนี้รื้อจะทำอะไรพี่คันนี้
ไอ้นี่เขาก็จะทำเป็นกระบะครับใส่กระบะ
แต่ก่อนมันเป็นรถยกเนาะ
ครับเมื่อก่อนเป็นรถยก
อ๋อจะใส่กระบะ
ครับ
อยากได้อะไรก็ทำเอาเองเลย ครับโอเคขอบคุณมากครับ ไปชมต่อครับข้างหลัง รถเยอะมาก นี่นะครับโฉมคันนี้ก็จะเป็นรถยกนะครับแต่ก่อน ตอนนี้ก็ตัดชุดยกออกแล้ว กำลังเช็คปั๊มดีเซลอยู่นะครับ อันนี้ก็ ยังเยอะเหมือนเดิมครับอะไรไม่รู้อะไรต่ออะไรนะครับ ตอนนี้มีทั้งรถเกี่ยวทั้งรถยนต์นะครับ รถเก๋ง นะ รวมๆปะปนกันไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของอะไรแล้วนะครับฝั่งนี้นะ จะขายเป็นอะไรครับ นี่ครับ รถเกี่ยวเยอะมากนะครับ เนี่ย บางส่วนก็ของเก่ามารับไปบ้างแล้วนะครับ พวกที่ว่าจอดไว้นานๆนะครับขายไม่ออกสักที พี่จาก็ให้ร้านของเก่ามารับไปบ้างนะครับ โอ้โหนี่ครับ เยอะเหมือนเดิมครับ เอาข้างหลังเขาขุดอีกแล้วนะครับ แมคโครขุดดินอยู่ ย้ายกระบะย้ายหัวเก๋งไปไว้ไหนไม่รู้นะครับแต่ก่อนมันจะอยู่ฝั่งนี้ โอ้อยู่ฝั่งนู้นครับย้ายขึ้นมานี่แล้ว ย้ายกระบะย้ายหัวเก๋งมาไว้ฝั่งนี้แล้วนะครับ แต่ก่อนเขาวางตรงนี้นะครับ ย้ายออกแล้วก็ ขุดดินต่อนะครับ ไม่รู้จะทำอะไรนะตรงนี้ ฝั่งนี้เขาทำอะไรกัน สวัสดีครับพี่ ทำอะไรกันครับ
ก็ตัดทิ้งหัวหัวหลุดครับ
ตัดใช้หรือว่าตัด
ตัดทิ้งเลยครับ
ตัดทิ้งเลยโอ้โห หัวร็อกกี้ครับโดนชำแหละแล้ว ไม่แยกพลาสติกออกเนาะ โอ้เอาแกะอะไรออกครับพวกพลาสติก พวกกระจก เหลือแต่เหล็กก็ตัดเป็นชิ้นส่วนเลยเนาะ ขึ้นตาช่าง อ๋ออันนี้ก็ น่าจะเป็นหัวที่ย้ายมาจากฝั่งนี้เนาะ นี่ครับก็อันนี้เริ่มทยอยตัดใช่ไหมพี่ตัวนี้ ยังเหรอ นี่ครับ อันนี้จะเป็นที่เขาย้ายมาจากข้างหลังนะครับ มาวางตรงนี้ ไม่รู้ข้างหลังเขาจะทำเป็นอะไรนะครับ เห็นแมคโครมาขุดดินอยู่นะครับ โอ้ นี่ครับ อันไหนที่ไม่ได้ใช้แล้วก็จะตัดอย่างนี้เลย นะ ทีมช่างสองคนฝั่งนี้ก็แผนกตัดนะครับ ตัดชำแหละ พวกหัวรถก็ยังอยู่นะครับ เนี่ยยังขายอยู่ เขาก็เริ่มแกะพวกแก้มพวกอะไรออกแล้วนะครับ จะได้เอาไปวางหน้าร้านนะครับ ลูกค้าจะได้ เดินเลือกได้สะดวกนะครับ อันนี้เขาก็เริ่มมา เริ่มรื้ออะไรนะครับ เริ่มแยกชิ้นส่วนนะครับ นี่นะ จะได้ไม่ต้องเดินมาหาตามรถนะครับ มาถึงหน้าร้านก็เลือกในโกดังเลยนะครับ เดี๋ยวเขาจะจัดเป็นสัดส่วนให้นะครับ นี่โอ้โหยังเยอะเหมือนเดิม ใครจะมายกก็ได้นะครับ ขายอยู่นะครับ ยกไปเป็นอะไร ยกคันก็ขายเหมือนเดิมนะครับ ส่วนมากก็จะแยกนะครับ แยกเป็นอะไร ทั้งคันตอนนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยเข้าแล้วนะครับ พี่จ่าแกจะแยกอย่างเดียวเลยนะครับ เนี่ย รถที่เข้ามาใหม่เป็นเต็มคันนะครับ ส่วนมากแกมาถึงแกก็จะประกาศลงเฟซนะครับ ประกาศแยกชิ้นส่วนนะครับ บางทีผมก็มาไม่ทันนะครับ มาก็จะเจอเป็นแต่สภาพแบบนี้นะครับ ก็ สำหรับใครที่สนใจนะครับ รถรุ่นเก่าๆมือสองนะครับ ถ้ามีเข้ามาใหม่พี่จ๋าแกก็จะลงเฟซให้ดูก่อนเลยนะครับ จะขายยกคันก็ขายนะครับ ขายแยกชิ้นก็ขายนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปติดตามได้นะครับ ทาง Facebook นะครับจ่าจึ๊บุรีรัมย์นะครับ บางทีผมก็ ไม่ได้มานะครับ ไม่รู้ว่ามีคันไหนเข้าใหม่หรือว่าคันไหนขายออกบ้างนะครับ นานๆผมจะได้มาอัปเดตให้ดูทีหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะแวะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับที่ร้านนี้ ช่วงนี้เขาก็กำลังขยายพื้นที่ร้านนะครับเนี่ย ใหญ่โตมากนะครับ นู่นไปถึงตรงถนนรถวิ่งนู่นนะครับ ก็กำลังเริ่มขยายนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ